ไม่ผิดแน่เราจุดได้ไพ่ไปสุดยอดแง่ๆเลย
แย่จริงๆฮะ อีกแล้วแล้วเนี่ย โดน master ที่ไม่ธรรมดาเรียกมาอีกแล้วสินะเรา
การช่วยใครบางคนไว้น่ะ มันหมายถึงเราจะไม่สามารถช่วยใครอีกคนได้
งั้นพ่อไปแล้วนะที่เหลือลูกคงเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ ตอนนั้น หัวใจของเด็กก็รู้สึกขึ้นมาว่า คนคนนี้ คงจะไม่กลับมาอีกแล้ว เพราะสงครามที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่สงครามระหว่างประเทศแต่เป็นสงครามที่จอมเวทเพียงเจ็ดคนต้องต่อสู้กัน
ริน สักวันจอกศักดิ์สิทธิ์จะต้องปรากฏขึ้น ผลที่จะได้มันไปนั้น มันเป็นทั้งหน้าที่ของตระกูลโทสกะและเป็นภาระที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเป็นลูกแล้วก็คงทำคนเดียวได้แน่
เราไม่สามารถอัญเชิญเซเบอร์มาได้ เราอุตส่าห์เจาะจงจะเชิญเซเบอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา Servant มาให้ได้แท้ๆเราจึงต้องฝึกฝนอย่างหนักมาตลอดสิบปี
เรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ
อย่าสนใจเลย ไม่ใช่ว่าจะไม่พอใจในตัวเธอหรอกนะ มันก็แค่พลาดจากสิ่งที่หวังไว้ก็เลยรู้สึกเซ็งความงี่เง่าของตัวเองก็เท่านั้น ชาที่เธอชงเนี่ย รสดีมากเลยแล้วนะ
ขอบใจที่ชม
ว่าแต่ว่าชื่ออาเชอร์เนี่ยหมายถึงคลาสของพวกมือธนูใช่ไหมล่ะ
หืม
ในฐานะที่ฉันเป็น master ฉันก็น่าจะมีสิทธิ์รู้ชื่อจริงของ servant ของตัวเองทั้งชื่อสายแหล่งกำเนิดว่าเป็นวิญญาณของวีรบุรุษคนไหนกันแน่นะสิ อย่าบอกนะว่าเธอยังนึกไม่ออกว่าตัวเธอเองเป็นใครมาจากไหนกันน่ะ servant ที่จำชื่อจริงของตัวเองไม่ได้เนี่ยมีด้วยงั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงก็ตามความทรงจำมันค่อนข้างสับสนอยู่นะ มันก็แค่เพราะการอัญเชิญของเจ้ายังไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละ
หมายความว่ายังไงอ่ะอยากจะบอกว่าที่เธอจำเรื่องของตัวเองไม่ได้เนี่ยมันเป็นความผิดของฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร อย่าไปสนใจมันเลย
ต้องสนใจสิ ถ้าไม่รู้ว่าเธอเป็นวิญญาณวีรบุรุษคนไหนฉันก็วางแผนลำบากแย่ละสิแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเธอเก่งแค่ไหนอ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกได้อย่างหนึ่งนะ
อะไรล่ะ
ริน จะเป็น master ที่เก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นคาถาลูกพลังอาคมก็ตามก็เรียกว่าเป็นเลิศ ข้าซึ่งเป็น servant ที่ถูกคนอย่างเจ้าอัญเชิญมา ก็คงจะไม่กระจอกนักหรอกจริงไหม
เอ้ยอย่ามาย่อกันหน่อยเลยนะ
ข้าก็แค่พูดออกไปตามความจริงเท่านั้น
เอาเถอะ ยังไงซะศัตรูเองก็ไม่รู้จักตัวจริงของเราเหมือนกันนี่นา เอาไว้ค่อยศึกษาเธอไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ แล้วก็ สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นะจะเกิดขึ้นจากจอมเวทเจ็ดคนและ Servant ทั้งเจ็ดตน
เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันสิ
夢に見ていたあの日の影に届かない叫び、明日の自分はなんて描いても消えない願いに濡れる。こぼれ落ちるかけらを掴むその手で揺れる心抱えて飛び込んでけ夜へ。誰かのために来てこの時が全てでいいでしょう。見せかけの自分はそっと捨ててただありのままで。
ตอนที่สองค่ำคืนแห่งชะตากรรม
ทำซะเยอะแยะอีกแล้วจะกินหมดเหรอเนี่ย
<laughs> นี่เป็นส่วนของข้าวกล่องมื้อกลางวัน ตอนนี้ตังค์ในกระเป๋ากำลังช็อตซะด้วย ช่วยได้มากเลยนะจ๊ะซากุระจัง
เป็นคนทำข้าวกล่องให้พี่ฟูจิงั้นเหรอใช้ซากุระทำให้แบบเนี้ยมันใช้งานหนักเกินไปแล้วนะ
ไม่แล้วค่ะ ถ้าเป็นของที่เหมือนกับฉันแล้วก็มันไม่เสียเวลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจนะ
ไงล่ะชิโร่
เหรอ
ถ้าแค้นนักล่ะก็มาที่ตอนพักเที่ยงสิ โผล่หน้ามาที่ชมรมยิงธนูหน่อย
อืม นี่ซากุระ
ค่ะ
เธอมาช่วยงานบ้านทุกวันแบบนี้มันช่วยฉันได้มากก็จริงอยู่นะแต่วันเสาร์อาทิตย์หน้าหยุดพักสักมั่งก็ได้ซากุระเองก็อาจจะมีนัดหรืองานอื่นอีกก็ได้นี่นะ
ไม่แล้วค่ะ ฉันน่ะไม่มีกำหนดการอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ถึงจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ฉันก็ไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวด้วย แต่ว่า เอ่อถ้าเกิดมีนัด หรือมีธุระส่วนตัวก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
งั้นเหรอแต่ว่าอย่าหักโหมมากนักล่ะ
ค่ะ รุ่นพี่ อ๋อ ละรุ่นพี่คะ มือนั่น
เออ อ้าวเฮ้ย อะไรล่ะเนี่ย อาจจะโดนบาดตอนเอาขยะไปทิ้งเมื่อคืนนี้ก็ได้นะเออ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกไม่เจ็บเลยสักนิดเดี๋ยวมันก็หยุดไปเองแล้วนะ
ค่ะ ถ้ารุ่นพี่พูดแบบนั้นล่ะก็ อ๋อ
อะไรกันมิสุซุริเองเหรอ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงยะ นายนี่ยังซื่อบื้อไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะเนี่ยเอมิยะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะ
อืม
รุ่นพี่คะ ขอตัวก่อนนะคะ
เชิญจ้ะ
เป็นไงฝีมือธนูของเธอน่ะ
ก็ไม่เลวนักหรอกนะ คราวหน้าไปดูหน่อยสิ อะ ไหนๆก็ไหนๆถ้านายจะช่วยดูแลเจ้าชินจิให้หน่อยก็จะดีมากเลยนะ
ชินจิเหรอ หมอนั่นไปทำอะไรอีกเหรอ
พักนี้ฉันจะวางก้ามใหญ่แล้วนะสิ พอคลาดสายตาเข้าหน่อยก็เอาใหญ่เลยล่ะ อยากให้พวกเด็กผู้ชายที่เพิ่งจะจับธนูเป็นไปยิงเป้าต่อหน้าพวกเด็กผู้หญิงแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยเป็นเรื่องตลกจนกว่าจะยิงโดนเป้าน่ะ
นี่เธอรู้เห็นแล้วก็ยังเฉย
จะเฉยอยู่ได้ยังไงกันล่ะ แต่ว่ากัปตันน่ะมีงานยุ่งจะตายไป ฉันจะอยู่ที่โรงฝึกตลอดเวลาก็ไม่ได้ซะด้วยก็เลยจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีน่ะเจ้าชินจิน่ะพอโดนถามก็หาเรื่องแก้ตัวไปได้ทุกทีเลยฉันละโมโหชะมัด
แต่ว่าเจ้าชินจิเขาคิดอะไรของเขาเนี่ย มันน่าจะเข้าใจไม่ใช่หรอว่าการสั่งสอนแบบเข้มงวดกับการทำให้คนอื่นเป็นตัวตลกมันต่างกันน่ะ
เท่าที่ได้ยินมานะนะเห็นว่าเจ้านั่นโดนผู้หญิงปฏิเสธมายายโทสกะเรนนั่นไง
ถ้าโทสกะเหรอ
ชินจิเองก็คงจะเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีมากละมั้งนะ แต่แล้วยายโทสกะนั่นน่ะกลับมาฉีกหน้าทำลายศักดิ์ศรีของเจ้านั่นซะย่อยยับไปเลย
นี่
อืม มาโทชินจิเป็นเพื่อนผมมาตั้งแต่สมัยมอต้นเป็นพี่ชายของซากุระ
วุ่นวายแต่เช้าเลยนะเอมิยะ มีธุระอะไรกับฉันล่ะ
เปล่าก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก แค่อยากรู้ว่าพักนี้ในชมรมเป็นยังไงบ้างเท่านั้นน่ะ
ฮะ ทำไมคนที่เราออกจากชมรมยิงธนูอย่างนายจะต้องมาห่วงด้วยแล้ว มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละเพราะมีฉันอยู่ทั้งคนนี่นะ
งั้นเหรอ ถ้ามีอะไรฉันช่วยก็บอกมาได้เลยนะ อย่าขึงสายธนูหรือซ่อมธนูเนี่ยจินจิไม่ค่อยถนัดไม่ใช่เหรอ
อ๋อฉันต่างจากเอมิยะเพราะไม่ค่อยสนใจงานต่ำๆพวกนั้นซะด้วย
มาแล้วมาแล้ว
รู้สึกหรือเปล่าอาเชอร์
อืม
ใกล้ๆนี่มีกลิ่นไอของศัตรู แล้วก็คอยจับตาดูพวกเรามาตลอด
อืม ท่าทางมันไม่คิดจะบุกเข้ามาทันทีหรอกนะ มันจะรอโอกาสเหมาะๆอยู่แล้วมั้ง
น่าสนุกนี่ งั้นรอดูจนกว่าคนจะไปกันหมดก็แล้วกัน
เป็นไง อาการมันไม่ดีมาตั้งนานแล้วนะ ฉันคิดว่ามันเก่าสมควรลบทิ้งแล้วด้วยซ้ำไปนะ
นี่นาย ถ้ามันเก่าถึงขนาดจะโละทิ้งแล้วก็ฉันคงเศร้าไม่ไหวเหมือนกันล่ะ
หมดหวังเลยเนี่ย
อิเซ ช่วยไปเอากล่องเครื่องมือในล็อกเกอร์ฉันมาให้หน่อยได้มะ
อืมงั้นก็
จะโละมันทิ้งตอนนี้น่ะยังเร็วเกินไปนะ
อ๋อขอบใจมากเลยล่ะ
อ่าเออ
อะไรกันยังอยู่อีกเหรอเอมิยะ นายนี่ว่างจริงๆเลยนะยังลอยชายอยู่จนมืดค่ำขนาดนี้เนี่ยน่าอิจฉาจังเลย
ไม่ได้ลอยชายสักหน่อย อิเซเขาวางให้ฉันช่วยซ่อมอุปกรณ์ในห้องกรรมการนักเรียนต่างหากแล้ว
อ๋อนายเป็นเบ้ของสมาคมนักเรียนนี่นะงั้นช่วยทำงานให้พวกเราหน่อยได้ไหมล่ะชมรมยิงธนูของฉันน่ะมารกเละเทะไปหมดเลยล่ะและฉันก็มีธุระยุ่งๆซะด้วยสิ โทษทีนะเอมิยะช่วยไปเก็บกวาดแทนฉันให้ทีได้มา แต่ว่าถ้ามัวแต่เก็บกวาดแล้วก็ร้านมันก็ปิดกันพอดีอะสิ ถ้าวันนี้เขายอมทำแทนให้เองก็หมดปัญหาจริงไหมล่ะ
แต่ว่ามันจะดีเหรอคะ
เขาไม่มีปัญหาสินะเอมิยะ
อืมไม่เป็นไรหรอกยังไงฉันก็ว่างอยู่แล้วนี่นะ
ดีละเป็นอันตกลงงั้นไปกันเถอะพวกเรา
แต่ว่ามันจะดีจริงๆเหรอคะ
อืม ไม่เป็นไรสบายมากนะหมอนั่นน่ะเป็นคนชอบช่วยคนอื่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แหมไม่อยากจะเชื่อเลยนั่นน่ะบ้างแล้วแหละบังเนาะเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
ดีละ ไหนๆก็ไหนๆลุยเลยก็แล้วกัน ยา
จิตแรงสังหารรุนแรงมาก
ไง คืนนี้อากาศดีนะ พี่ชายตรงนั้นก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เห็นอาเชอร์ด้วย งั้นหมอนี่ก็เป็น Servant นะสิ
ใช่แล้วล่ะ งั้นก็หมายความว่าคุณหนูที่รู้เรื่องนี้ก็เท่ากับเป็นศัตรูของข้าเลยสิ
อาเชอร์ ตอนลงมือนะช่วยหน่อยนะ